กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอ่าว ไปไหนแล้วล่ะ มาถ่ายน้องโอโม่ ถอย โมโมโมโอโม โอโมโมโม โมมานี่โมโมโมนี่ไงมาแล้วเอ้ยไม่ได้เรียกเจ้าเปียก อีโคล่านี่มาสะบัดน้ำใส่ทำ อะไร ร้องเลยล่ะสิ ออกไป ไปนอนที่อื่น อีสกปรก ทำอะไรมา โอโมมานี่อย่าไปยุ่งเขา เออ โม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 มานี่ นี่คือน้องโอโมของเราตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอโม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  โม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  เออเอาแต่มองกล้องเลย โอโม <laughs> มันตีน้องมามันตีน้องโอโม โอโมตีน้อง โอโมตีน้องทำไม โอ้น้องนอนหลับเลยโอโมตีให้ อ่ามองกล้องด้วย เออเลียกล้อง ยาว โอโมยืนนิ่งๆ นี่คือควายใหญ่ อ่าเดี๋ยวถ่ายหำให้ดูหำเป็นช้าง ว้านั่นคือหำช้างโอโมไปแล้ว อย่าเข้าบ้าน เข้าบ้านโดนทุย โอเคไม่เข้า บอย